สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ต้องอยู่กับปัดนะคะ แล้วก็แอดมินเฟิร์นค่ะ
แอดมินเฟิร์นนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาจำลองเหตุการณ์นะคะ ก็คือการทดสอบระบบ safety หรือระบบความปลอดภัยในรถนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือ Airbag กับสาย belt นะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
เราจะไปไหนกันดีอ่ะ
เราจะพาเธอไปโรบินสันละกันใกล้ๆ
ทำไมเด็ดมันส่องตา อุ๊ยนี่เธอมันคืออะไรอ่ะ
อ้าวเธอไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลย
จริงๆ อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับ Airbag นะ เพราะว่าเหมือนเขาจะเตือนให้เราว่าห้ามวางสิ่งของที่จะกีดขวาง Airbag หรือถ้ายกตัวอย่างก็คือเป็นรูปเด็กก็คือไม่ควรวางคาร์ซีทไว้ตรงนี้ เพราะว่าเวลา
อ๋อ
Airbag ทำงานเนี่ยมันจะมีถุงลมเนี่ยนิรภัยเนี่ยพุ่งออกมา มันอาจจะทำให้หนึ่งพอมันเกิดการพุ่งมีแรงดันออกมา
อ๋อ
เด็กอาจจะปลิวแล้วอาจจะไปชนอะไรแล้วจะได้รับบาดเจ็บได้นะ ส่วน Airbag เนี่ยก็คือระบบถุงลมนิรภัยนะ จะมีในทุกรถรุ่นรถ แทบจะมีหมดเลยนะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันพอเวลาเกิดเหตุมันจะออกมาจากข้างล่างตรงนี้
ตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ใช่ อันนี้ก็จะมีสำหรับคนขับ แล้วตรงนี้เวลาข้อดีอีกข้อนึงเลยนะ เวลาเกิดเหตุเนี่ย ถ้าสมมติว่าถุงลมไม่ทำงานนะ อันนี้สมมุติ
อืม
เราอ่ะอาจจะต้องกระแทกไปกับตรงนี้
อ๋อ
ดังนั้นการที่เราจะต้อง save ตัวเองอย่างที่สองก็คือหนึ่งต้องใช้เข็มขัดนิรภัย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่ารถเกิดมีการกระตุก เห็นไหม เข็มขัดมันก็จะ
อืม
รั้งเราไว้ เราก็จะได้ไม่ไปชนกับตัวพวงมาลัย อันนี้ก็คือในกรณีที่มีแรงกระชากนะ
อ๋อ
โอเค นี่คือข้อมูลคร่าวๆของระบบ safety ในรถ แต่จริงๆ แล้วมันก็มีหลายๆ หลาย ๆ ตัวนะ แต่ว่าเราอ่ะจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือ Airbag กับสาย belt
โอเคเราเข้าใจแล้วแหละ
ดัง โอเค งั้นเราจะไปกันได้เลยยัง
ไปเลย
โอเค งั้นไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์จำลองนะคะหากลูกค้าท่านไหนสนใจรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลสกลนครนะคะขอบคุณค่ะ
สโลแกน
ใช่
ก็คืออะไร